สน.สำราญราษฎร์ประธานโทษมาไหมครับสำราญราษฎร์10 นายนะครับ สอถึงคอกวัวนะครับ แล้วก็ฐานทัพเรือกรุงเทพ20 นายนะครับ ส่วนที่3ครับส่วนที่3จากคอกวัวถึงโรงแรมรัตนโกสินทร์ คอกวัวถึงโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับประกอบด้วยฝ่ายรักษาความสะอาด10 นายฝ่ายเทศกิจ20 นาย กองพันทหารปืนใหญ่ที่1ท้ายนะครับจุดสุดท้ายที่ปฏิบัติหน้าที่ล้างวันนี้ก็คือบริเวณถนนหน้าพระลานนะครับหน่วยปฏิบัติประกอบด้วยฝ่ายรักษาความสะอาด14 นาย รถมาก็เอารถไปประจำจุดที่บอกหน่วยทหารพอทราบจุดไหมครับที่กล่าวเมื่อกี้ เดี๋ยวถ้ายังไม่ทราบมาประสานอีกทีให้ผู้นำประสานอีกทีนะครับว่าของท่านอยู่จุดไหน นะครับ ทวนไหมครับให้ทวนไหมให้ทวนพื้นที่ไหมครับ หรือไม่งั้นให้ผู้ที่ควบคุมมาประสานกับ น้อง
ต้องขอบคุณจิตอาสาจาก ทุกหน่วยงานนะครับที่มาร่วมกับทาง กรุงเทพมหานครในครั้งนี้นะครับเพื่อเรา พระพันปีหลวงนะครับ นะฮะมันก็ต้องขอบคุณทุก หน่วยงานนะครับที่มาร่วมกับทางกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ขอให้การจัดกิจกรรมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจในครั้งนี้ก็สำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ของโครงการทุกประการขอบพระคุณมากครับ
มาไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ หัวหน้าหน่วยครับทุกหน่วยนะครับขออนุญาตเก็บครับเก็บป้ายได้เลยครับ
ไปเลยเข้าเลยเข้าจุดเลยลุยเลย
ดูตลอดดูตลอด
<laughs>
นะครับขอความร่วมมือนะครับชะลอความเร็วนิดนึงนะครับออกขวาได้ออกขวาเลยนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ขอความร่วมมือนะครับออกขวาได้ขวาได้ทำความสะอาดนะครับเป็นทางเท้า จราจรนะครับความร่วมมือนะครับออกขวาได้ออกขวาเลยนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดินเลยครับเดินเลย
บอกว่าไม่ได้กลับด้วย
เย็บวนมาช่วยตรงจุดตำบลหน่อยเด็กไปบอกหน่อย ไปวนไปหา